ดกไม่ดกเพื่อนๆพี่ลองดูกันเอานะครับ ดกมากดกจริงนะครับโคตรดกนะครับเพื่อนๆพี่ๆมาดูกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้แทบจะหัก เนี่ยหลังจากที่ผมลงคลิปไปที่ผมเด็ดทิ้งนะครับเด็ดทิ้งเนี่ยเด็ดทิ้งหมดเลยนะครับเนี่ย เด็ดทิ้งหมดเลยนะครับผมก็เสียดายเหมือนกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆเนาะแต่ชมพู่ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ตรงนี้ที่ดกๆนี้นะครับคือชมพู่สายพันธุ์เพชรสายรุ้งเท่าที่ผมรู้มาเลยเหตุผลที่เราไม่ทำการช่วงนี้เวลานี้ก็คือน่าจะตอนที่เราห่อถุงเราจะใช้กระดาษและช่วงนี้มันก็คือช่วงหน้าฝนฤดูฝนนะครับกระดาษที่เราเอามาห่อลูกชมพู่ถ้ามันโดนฝนทุกวันทุกวันนะครับมันก็จะเปียกมันก็จะขาดนะครับลูกชมพู่เราก็จะเน่านะครับสิ่งที่เราบำรุงดูแลไปลงทุนไปนะครับมันก็จะเป็นศูนย์หรืออันจะเกี่ยวกับเรื่องรสชาติด้วยนะครับเพราะว่าชมพู่เพชรสายรุ้งเนี่ยมันคือผลไม้ของดีเมืองเพชรบุรีนะครับเป็นผลไม้ที่หากินยากถ้าทำช่วงนี้ถ้ามันโดนฝนโดนน้ำทุกวันนะครับมันอาจจะส่งผลต่อเรื่องรสชาติด้วยหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ผมแค่เดานะครับอ่ะก็คือหลังจากนี้ไปนะครับก็ต้องเอาลูกที่มันเยอะๆเนี่ยออกให้หมดนะครับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ย ต้องเด็ดออกให้หมดเพื่ออะไรเพื่อต่อไปเราจะได้ บำรุงและทีเดียวเตรียมตัวทำดอกใหม่และคือตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้ผมได้ตัดแต่งกิ่งออกไปหมดแล้วนะครับหลังจากนี้ไปนะครับก็จะต้องบำรุงต้นนะครับเตรียมตัวทำดอกนะครับให้ชมพู่เนี่ยมันไปออกดอกช่วง ตุลาพฤศจิกานะครับและมันจะได้ไปเก็บผลผลิตช่วงปีใหม่นะครับช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับช่วงนั้นแหละนะครับชมพู่สายพันธุ์เพชรสายรุ้งนี้นะครับสีจะสวยรสชาติจะหวานหอมอร่อย นะครับใครที่อยากกินอยากชิมนะครับรอนะครับรอช่วงปีใหม่นะครับโอเคครับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ย ต่อไปเนี่ยผมก็จะ เอาลูกออกให้หมดรอลูกร่วงให้หมดนะครับถ้าเอาออกเนี่ยคงเอาออกไม่ไหวนะครับต้องปล่อยให้มันร่วงเองบ้างนะครับ เตรียมตัวบำรุงต้นเตรียมตัวทำดอกนะครับเปิดน้ำใส่ปุ๋ยสำหรับสูตรปุ๋ยที่จะเอามาใส่บำรุงต้นชมพู่เพชรสายรุ้งนะครับส่วนของผมก็จะใช้เป็น 2577 หรือเรามีมูลสัตว์นะครับเราก็เอามาใส่ด้วยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ